สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีทุกท่านวันนี้ เป็นคลิปที่รอคอย วันนี้นะครับ ดูครับวันนี้เรามีทีมงานนะคะนนทีมงานโบโบ ควานใหญ่ควานสำรองมาแล้วนะคะวันนี้ ครับ ไอตูลูนะคะนี่ EP แรกนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็น หลายๆ EP แต่วันนี้ก็คือต้องเซฟนะคะทุกท่านเนาะเพราะว่าไม่ได้เดิน ข้างในสวน ฮะ ตบลงซอย เออไปซื้อให้หน่อย
โคตรยาว
อย่าถือแล้วก็วิ่งก่อนช้างล่ะ
ซื้อของไปวิ่งก่อนช้างเลยนี่
นี่ค่ะทีมงาน
เราด้วยเหรอ
อันนี้คือทีมงานของเรา เอาออกไว้เลย อันนี้คือปู่ควานเล็กกำลังจะ ปลดโซ่นะคะ หลังจากเมื่อวานนี้เราพาไป เดินอาบน้ำแล้ว วันนี้จะพา ออกนอกนะคะ ต้องมีคนไปโบกรถด้านหน้านะ อ่ะจานยองให้คุณปู่ อันอะไรนะสอนก่อนนะครับนี่ สอนวิชาลูกก่อน
รอดมากับมือจัดเนาะ
แหมคุณปู่ต้องสอนให้ลูกดูเห็นไหม การโยนโซ่
นี่แหละรางวัลที่ได้รับ ไม่แปลกหรอก
รางวัลวะ
เออได้รับได้โล่ช้างทองคำเด้อ
นั่นแหละรางวัลอะไร
ก็โล่ช้างทองคำไม่รู้รางวัลอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เอาทองคำอยู่แต่มันต้องแบบด้านไหน ช้างหล่อช้าง ความสามารถ
ใช่มันอันนี้มันเกี่ยวกับศาสตร์การเลี้ยงช้าง
อ๋อศาสตร์การเลี้ยงช้าง
ไม่เกี่ยวกับช้างหรอกว่าเขาไม่เขา
อ๋อให้รางวัลคือก็ให้รางวัลควานใช่ไหม
ควานก็คือเกี่ยวกับศาสตร์การเลี้ยงช้างว่า
คุณปู่ได้รางวัลเกี่ยวกับการเลี้ยงช้างนะคะ สืบทอด
นี่กูชื่อเกี่ยวไง
ฮะ ใคร บ่ รางวัลเขานะ รางวัลเขาสวยมากเขาว่าเรายังไม่ได้เห็นเลยค่ะ ตัวแม่สด นี่คือไฟซ้อนก็ยืนดูนะคะดู
โอ้ ว่าจะโยนอยู่ก็จับอยู่แล้วเนาะ
<laughs>
อย่างนี้แหละที่จากจะกินก็ตอนนี้แหละ
ฮะ
เออเนาะ
อ่ะซอยซอยนี่ค่ะเส้นก่อนเส้นก่อน
อ่า เ
เดี๋ยวเราเส้นบอกปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าภูมินะคะว่าจะพาตูลูออกเดินนะคะขอให้เจ้าที่เจ้าภูมิปู่ย่าตายายปกปักรักษา
ยี่
<laughs> เออเก่ง ไอ้เยอะทำไมไม่เท่ากัน <laughs> โอ้หนุนนี่ก็ไป เออ
ไม่เคยเลย ไอ้โยนโซ่ช้างคอสูง
นานละ
อย่างนี้
เพราะสมัยก่อนนี่สำคัญมากเลยค่ะการฝึกโยนโซ่นี่ เพราะแต่ก่อนช้างนี่ต้องไปผูกด้านนอกนะคะไม่ได้อยู่ในบ้านในโรงแบบนี้ต้องไปผูกนู่น แถวป่า น้ำมูล
คืออะไรน้อยเลยน้อยเนี่ย
ฮะ
อะไรตัวตัว
<laughs> คือโน่ คล้ายแม่น้อย คล้ายกัน
อ้าว โอ้ย
กระโอยนั่งกระโอย อันนี้ EP แรกนะคะทุกท่าน EP แรกปูมาส้นเส้นก่อน ไปโทรมาเนาะจะแซนยังเนาะ
นี่เนาะ เอ๊ะตาในมอจะสน
ตอนนี้ตูลูนอนลงให้ควาน แล้วนะคะ
แม่แม่แม่ แม่แม่
โอ้โห ควานกว่าจะขึ้นได้
สาธุสาธุเด้อเนี่ยนุทำให้เท่าปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดกับทวดกับได้เนี่ย นุจำปาตังเกลียวโอ้ยนุเท่าไม่เท่าปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดตังเกลียวเนี่ยคนเจ้านางแอเจียงเราหุ่นจังเราเลยนี่
เปาะสุกเปาะแซเด้ อเอา
สมสาคนเจ้าเด้อพอสุพอเตในจัวสุจัวเซก็ได้สมสาคนเจ้าแม่บุญประสอเด้อ
มา ตังสุพลเงิน
อันนี้ไงเออเด้
บอกโอ้ยคนเจ้ายายเจียงหุ่นเด้อแม่แน่สมสาคนเจ้าเด้ออันนี้ไงจีเปอร์เด้อ
อพ่อเอ้ยอันไงยิงเออเด้อพ่อเอ้ย สมสาไปบุญประสอเด้
ง่ายๆว่าลอยที่เราสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
อพ่อ
จนกัดบังคัดจนกัดบนควงเด้อพอโอ้ยสมสาคนเจ้าเด้อ
พ่อสมมาสมสาไปบุญประสอเด้อ ตึงอ่ะพ่อสมเมื่อตึงอ่ะพ่อสมพุนเงินเฮ้ยสมสาไปบุญประ
บรรณาบรรณาตังเกลียเฮ้ย
เอ้ยดูเท่าแม่เท่า
สอเฮ้ย ตาจำปายายจำปีเออ
โรงเรียนวัดบรรณาบรรณาตังเกลียเฮ้ยจงวันตังคอนเจ้าสมสาคน
หนูใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้ก่อนใหญ่ก่อน
สมสากันเจ้าบุญประสอกันเจ้าแอเจียง้เราให้กับสมสาไปบุญประสอ
เจ้าแม่บุญประสอเด อ
โอ้ยใหญ่โทรศัพท์
อันนี้ไงยิงเออเด้อ
อ่ะ
อ๋อไหน
สมศักดิ์กับเจ้าเด้อนุเท่าไม่เท่าปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดอุ้ยเนี่ย
โอ้ยยังไงจะไปบุญประสบ
ปู่สังกษาญาสังกสีก็ได้แน่คนคุณคนมาให้ตั้งเตี้ยเฮ้ยคนคุณคนผมให้ตั้งเตี้ยเฮ้ยบรรณาบรรนายก็เสียแม่เด้อนุเท่า
เส้นบอกกล่าวก่อนนะคะ
ครองเด้อหนูเท้าตู่
ไม่เท่า คอยกันปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดอ่ะ
ดูแลรักษาคุ้มครองเด้อหนูเท้าเอ้ยไอ้เกียงละหดได้ยังไง
เราโห้ยเด้อเนี่ย อ่ะ
ตาจับปลายายจับปีกันเองเลย
ดมสะพอนเด้อไงกลอยเฮ้ยคนเจ้าต้องเป็นคนว่ากระมวลจะเซนจานว่าเชิญ
โอ้ลม วันนี้ลม
อย่าระบายเชิญ
ด้วย
เย็นนะคะลม
เนาะ
บินยาวุฒิยาลอยด้วย
หนาวมาแล้ว
อันกันเจ้าบุญเฮ้ย
อ่ะ ดมซากับเจ้าแม่บุญประสบเด้อคุ้มครองกันเจ้าเด้อลูกเท่าเอ้ย
ครองอันเป็นเออเด้อหนูเท้าเอ้ยดูแลรักษาคุ้มครองแต่เกิดใจเงาะเด้อ อัน
ไอ้ตัวซับไปจนนั้นเยอะ
เออเด้อ
เนี่ยนะให้ตัวไหน
ฮะ มองกูบอก
แน่
เนี่ยไม่มีไอ้นี่ตะขอนะ
นู่นนู่นนู่น
นี่
นะโทรศัพท์นะ โทรศัพท์กูอยู่ไหน
ไม่รู้แล้ว อย่าไปถือใกล้มากเลยอันนั้นนะเขากลัว จะ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ เวลาเขาเดินมา นี่วินาทีแรกที่เดิน แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยเนาะแต่ว่าถ้าเราเดินในสวนของเราเนี่ยคือเราไม่ใส่ปลอกงาไม่ใส่ ตัวรัดงานนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ถือเป็นวันแรก ที่จะพา ออกนอกบ้านนะจ๊ะเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อน
เจ้าเด้
โอ้ยเนี่ยพวกนี้นะ
อ อาเส้นมาบ้านเองอ่ะ
ช่วงย่อยไม่มัดเลย มัดเลยให้โยนไม่มัดเลย ดูแลลูกดูแลมัดเลย อ่า
ไปลูกไป ชมปากชมเจ้าเด้อ
ในโทรศัพท์มันจะให้ใหญ่
เนี่ย ไม่หอบไปทำไมไม่เอาไปล่ะ
จ้าจ้า
โอ้กันตะโกนตะโกนจะว่าเก่าเนี่ย
ไปทางไหน
อันนี้นะแต่เนี่ยสังเกตย้อนจอน ตะโกตะโก นี่อาจารย์มาที่จะละ
โอ้ยต้นโคด้วยเนาะ
ย้อนจอนย้อนจอน ตาตาโกนแล้ว
นักโทษ นักโทษเลยตา
นี่ตัวไก่ตัวจะละ แต่ตัวอะไรพวกกลัวนั่งเบื่อแทงงานครูปลาทุกลายเรา
นี่ไปแล้วนะคะ ตูลูเป็นเด็กดีนะลูกเด้อ
เออ
ช่วยปกปักรักษาเด้อปู่ย่าตายายนะคะ
อยากตายาย
โอ้ด้านนู้นมีวัวด้วยนะคะ
ละโห
โอ้ย
พาตูลูละโหเด้อไงเนี่ย
ตูลู
นั่นเป็นมาของแม่
ออกเดินนะคะ
อาจอได้ก็พ่อจอได้จ้ะ
ผู้ช่วยของเราก็คือ ควานนัด ควานโน้ตนะคะคุณปู่ เจอวัวแล้วเจอวัวแล้ว ยื
ทางนี้เลยลูกทางนู้น
นจ้องละยืนจ้องละ
อยู่ทางบัว ไอ้งามด้วยกู
วัวตูวัวนั่นแหละไม่ต้องกลัว
งัวก็ยืนแนมต้อง
งัวก็แนมพองั
งัวก็ยืนแนม
วัวก็สงสัยเหมือนกัน วัวก็สงสัยพี่ตูก็สงสัยวัว
เอา ผู้ใดย่างมาแถวๆนี้ถือให้แน่ช้างถือกล้องให้ตาหน่อย เองถือกล้องด้วยบ่ โอ้อันนั้นถือไว้ให้ตาหนึ่งตาจะดู
ลุ้นค่ะ คลิปนี้ EP นี้ได้ออกจากบ้านแล้วนะคะ ยืนจ้องวัวอยู่ยืนจ้องวัวอยู่ไปเรื่อยๆลูก ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะวันนี้ ฤกษ์งามยามดีพาพี่ตู ได้เดินออกจากบ้านค่ะทุกท่าน ต่อไปเราจะได้พาเดินบ่อยๆเนาะตู เดี๋ยวเราจะให้ชม EP หน้า ไปเรื่อยๆเส้นไม่ต้องฝ่าแม่กระยาจะพังลง
ไอ้เส้นกลับบ้านเส้นเอ้ย
เส้นไปบ้านเลย
คนคุมเยอะแล้ว
มีผู้ช่วยเยอะแล้ว นี่ สำหรับ EP นี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าดูอะวัวก็ยังสงสัยพี่ตูอยู่เนอะ <laughs> ชะเง้อตามพี่ตู เจอกัน EP หน้าจ้าสวัสดีค่ะ